อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง
ค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมีกิจกรรมสำคัญนะคะที่ตอนนี้ก็ทางจังหวัดพัทลุงเราก็ได้มีการนะคะจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะโดยเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะได้ร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะภาคเอกชนและก็กลุ่มพลังมวลชนทุกภาคส่วนค่ะในจังหวัดพัทลุงร่วมพิธีรับมอบธงนะคะตราสัญลักษณ์จากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยค่ะได้จัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะจังหวัดพัทลุงก็ได้มีการทำพิธีรับธงตราสัญลักษณ์นะคะจำนวนเจ็ดสิบสองคันค่ะต่อจากจังหวัดสงขลานะคะ เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาค่ะณองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงส่วนหน้าที่สามอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงค่ะซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีรับธงตราสัญลักษณ์แล้วนะคะนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะก็ได้นำขบวนนะคะเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ออกจากบริเวณจัดพิธีค่ะไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่นะคะไปยังจุดพักธงและจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองณสำนักงานเทศบาลตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงค่ะโดยระหว่างเส้นทางการเคลื่อนขบวนเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้มีกลุ่มพลังมวลชนนะคะในพื้นที่พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองค่ะตั้งแถวนะคะตามถนนค่ะพร้อมโบกธงสีเหลืองร่วมส่งขบวนเดินวิ่งปั่นตลอดเส้นทางกันด้วยค่ะและก็จุดดังกล่าวค่ะก็ยังมีการจัดนิทรรศการนะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับพระราชประวัตินะคะและก็พระราชกรณียกิจค่ะการฉายภาพยนตร์นะคะเฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยค่ะการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะคะและก็บำเพ็ญสาธารณกุศลด้วยมีการแสดงพื้นบ้านและก็การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ และวันนี้นะคะ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เมื่อช่วงเช้าค่ะ ก็มีการเคลื่อนขบวนนะคะ จากสำนักงานเทศบาลตำบลป่าบอนค่ะ เพื่อไปยังจุดพักธงนะคะ และจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองณ ศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ ก็จะมีกลุ่มพลังมวลชนนะคะ ทั้งในพื้นที่และก็จากอำเภอใกล้เคียง พร้อมใจร่วมใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ ร่วมส่งขบวน ธงนะคะ ตลอดเส้นทางค่ะ และก็จะมีการส่งต่อธงตราสัญลักษณ์นี้นะคะ แก่ผู้ร่วมขบวนเดินวิ่งปั่นตามจุดต่างๆที่กำหนดไว้นะคะ จนถึงจุดหมายค่ะ และก็ขบวนนะคะ เดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ ก็จะถึงบริเวณศาลหลักเมืองพัทลุงนะคะ ในตัวเมืองในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาค่ะ ก็จะมีการจัดนิทรรศการนะคะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับพระราชประวัติ และก็พระราชกรณียกิจค่ะ การฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย การจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศลค่ะ การแสดงพื้นบ้านนะคะ และการแสดงศิลปะ วัฒนธรรมท้องถิ่นและก็อื่นๆด้วยค่ะ ก็จะจัดกันที่ศาลหลักเมืองนะคะ ในวันช่วงช่วงบ่ายวันนี้นะคะและในวันพรุ่งนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็จะมีการจัดขบวนนะคะ เดินวิ่งปั่นเพื่อส่งต่อธงตราสัญลักษณ์นะคะ ให้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ณ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปากพนังบนนะคะ อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงท่านก็จะเป็นผู้ส่งต่อธงตราสัญลักษณ์นะคะ ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไปค่ะ ซึ่งวันนี้จุดที่ผ่านนะคะ ก็จะมีที่ ขบวนนะคะ จะผ่านตั้งแต่ช่วงเช้าก็คือออกจากสำนักงานเทศบาลตำบลป่าบอนนะคะ ซึ่งเป็นจุดพักพิธีการเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้เมื่อวันนี้นะคะ และก็วันนี้ช่วงเช้าก็จะมีการเคลื่อนขบวนออกจากสำนักงานพัฒนาการภาคอ่าโทษค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคสี่นะคะ ต่อไปยังอ่าผ่านจุดที่สี่ก็คือปั๊มน้ำมันปตท.บางแก้วนะคะ จุดที่จุดต่อไปก็จะเป็นหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงเขาชัยสนนะคะ ผ่านธกส.สาขาท่านางพรม แล้วก็จุดกลับรถหน้าศูนย์บริการมิตซูบิชินะคะ มิตซูนะคะ แล้วก็ต่อไปอย่างศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะก็สามารถตลอดเส้นทางนะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าอยู่จุดที่ทางขบวนผ่านก็สามารถที่จะไปร่วมนะคะ ในกิจกรรมครั้งนี้ได้โดยการสวมใส่เสื้อเหลืองนะคะ ไปร่วม เป็นกำลังใจให้กับผู้ นำขบวนกันด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีการมาเฉลิมฉลองกันที่ศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุงกันด้วยค่ะ ก็มาตามต่อกันได้นะคะ ซึ่งก็จะมีการไลฟ์สดกันด้วยนะคะ ในการ จัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็สามารถที่จะรับชมได้ทางเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงนะคะ แล้วก็รวมทั้งเพจของสวทพัทลุงกรมประชาสัมพันธ์กันด้วย เราก็จะมีการแชร์กันมากันนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมได้อีกช่องทางหนึ่งด้วย